กันไหน เปิดท้ายตัวแรงแค่เอ็นเลยเจิงโทรดึงตัว เปิด
โอ้ พอมาถึงก็ เอาบันไดขึ้นทันทีเลย เออ เกาหลี เออ เกาหลี โอ้ยแม่ไทยนะเด้อเกาหลีเด้อ ป้าตัวเกาหลีน่ะใส่เกิบคักขะเนาะ
โอ้โห เห็นคนนี้ละอิจฉาจังเลย
ฮะ
นั่งสบายเลยนะ
มาเลยเชิญเลยค่ะ เชิญด้านหน้าก็ได้นะคะ
สบายเลยนะโอ้ยเดินจนเมื่อยขาเลย
นั่นแหละ ก็มันเหนื่อยขานั่นแหละ ที่เราพันหลีนะ ไม่ได้ลงรถเลยบ่ โอ้เกาหลี เกาหลีมันใช้เกิบโบก โอ้ยคักกะเด้อ
บางท่านก็นครับส่องอย่างเดียวครับไม่พูดไม่จาเลยนะครับผม ฝากไปดูคลิปให้คนด้วยเด้อ ช่องที่
จ้าสวัสดีค่ะ ฝากซ่องด้วยเด้อ
ฝากช่องด้วยเด้อแบบไม่พูดไม่จา
ฝากซ่องโจ้จำปาดงด้วยนะคะ
ช่องอะไรอีแม่
โจ้จำปาดงค่ะ
โอ้เป็นโจ้จำปาดงแม่เอากล้องลงนิดนึงจะโชว์หน้า โชว์หน้าสวยๆหน่อยนิดนึงโอเคโอเค
อยากได้แต่สวยโลดเนาะ เอาไปโลดซ่องอีแม่น่ะ
ขึ้น ขึ้นเลย เดี๋ยวลองลองป้า ป้าเฟื่องลอง ป้าเฟื่องลองดู เอาเจ้าว่าเจ้ายังไม่แก่บ่ อ๋อ ยังไม่แก่ เอา โอ้เอา
ฮะ
ลองถ่ายถ่ายแต่บ้าน เอฟ ซี ก็จะเบื่อนะเอาถ่ายถ่าย
อย่าไปเพเลยเดี๋ยวนี้
ไปในบ้านจะไปไหนเราก็ถ่ายกันหน่อยแล้วเดินกลับไป ไปไปบ้าน
อันปะกล่องจังน้อยก็ล้ม
เราก็ถ่ายแบบว่ามือใหญ่บ้างเนาะถ่ายแต่บ้าน เอฟ ซี โอ้ดูแต่ว่า ดูช่างตั้มจนเบื่อแล้วดูแต่เมื่อวานเลย
โอ้ยคำจังน้อยก็เมื่อแล้วไปอยู่ไอ้ผู้สาว
หน้าตาไม่ ไม่ไม่หล่อเท่าไหร่ เออเบื่อแล้ว เดือนนี้ดู
เออเพิ่งนะ เพิ่นว่าท่ายเอาเลยสาวกันนะเพิ่นว่า
พญานาคมาแล้วก็นี่มานี่อีกนี่มาอีกแล้วเนี่ยเบื่อแล้วครับนี่
ล้างนี่มือนี่
มาอีกแล้วครับอันนี้ผมส่งเสียงหัวเราะ
ฝากสองหลานในเด้อหลานเปิดไม่น่ะ
ช่องนี้ เสียงหัวเราะนี่
นั้นเธอเดี๋ยวอันนั้นเธอ
มา
อืมจำปาดง
จะประดงเหรอ
โจ้จำปาดงน่ะ
แอดมินคอยบอกอยู่
อืม
เออ เอฟ ซี กดเลย
เออนั่นแหละกดเฮามันในละ แม่เว้ากันละมืออยู่ค่ะบ่ได้มือ
บ้านนกดาว
โอ้ ฝากช่องโจ้จำปาดงเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เด้อคู่คนเด้อ เอฟ ซี อยู่ด้านไหนวางไหนก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้โจ้ด้วยนะคะกดไลค์กดกระดิ่งด้วย โจ้จำปาดงนะโจ้จำปาดงนะคะฝากด้วยนะคะฝากดูคลิปให้โจ้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ฝากคลิปโจ้ด้วยนะคะดูที่คลิปให้โจ้ด้วยนะคะ
ด้วย
โจ้เปิดช่องใหม่โจ้จำปาดงค่ะ
ว่าทำป่า มา โอเค ไปดูช่างใหญ่ เออช่างใหญ่ วันทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนเพิ่นไปเอาที่สอน เลย มีรัฐบาล ที่นี้บอกไปว่าคะแนนผมไม่ได้ คะแนนเต็มสิบผมให้เก้าสิบเก้า เก้า เลยเก้าเก้า ผลงาน ผลงานปริญญา ราคาเด็ก นะ จริงๆครับ
ลาไปพุ่นได้
ต้องคุยกันดูแลนะคืนตีสองตีสามยังอยู่
แม่นลาอยู่พุ่นบ่ฮัม
ได้ยินเสียงนะพี่น้อง
จับไปโลดรถนะมีกุญแจนะ
แล้วก็จะมี ใจช่าง นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดของถ้ำ มีช่างนะครับตัดออกครับที่เป็นเหล็กนะครับที่ เวลาลง ไม่ได้เสียหายอะไรครับ เสียงไม้ก็งอแล้วก็ดัดพอดัดเสร็จปั๊บสังกะสีที่เขาเปิด มันโดนลมมั่งโดนกิ่งไม้มั่งนะครับก็ ให้คืนสภาพสังกะสีอลูซิ่งก็ เอาขึ้นมายิงใหม่ให้ทีเพราะว่าบ้านที่หนึ่งก็เราสังกะสีออก บางส่วนเนาะ ส่วนที่อยู่ด้านข้างเป็นด้านข้าง เพื่อจะเวลาการยกนะครับก็จะเกี่ยวกับ เกี่ยว แล้วก็ นะครับยกแบบไม่ต้องกับอลูซิ่งเนาะนะครับ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะ เอฟ ซี นะฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ที พี Coffee ไว้ด้วยนะครับ กาแฟน้องใหม่กาแฟ ที พี Coffee ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ เรามาชมต่อครับสำหรับช่องมนโอเวอร์ เอฟ ซี เมื่อกี้ผมเดินมาหรือขี่รถมา โอ้ขี่รถมาที่ลุง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่ในนามช่องโจ้กับ จำปาดงนะคะ มากดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้น้องโจ้ด้วยนะคะ ฝากคลิปน้องโจ้ ดูคลิปให้น้องโจ้ด้วยนะคะ เอฟ ซี โจ้จำปาดงนะคะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ